ครับก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็พบกับผมบูม channel แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ ก็ขอบคุณทุกคนเลยกันที่พูดคุยนะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยแล้วกันนะมาขอบคุณทุกคนเลยนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับผม ที่มาให้กำลังใจผมแชร์ในการแชร์ไลฟ์สดนะครับ แชร์ไลฟ์สดทุกบ้านเลยนะครับผม นะครับ ก็คือก็คือผมแชร์กันหลายบ้านนะครับผม นะครับ ผมไปแชร์ไลฟ์สดมานะครับผมไม่ได้ไลฟ์สดเองนะ คือแชร์เจ้าบ้านใครอะที่ว่าไลฟ์สดเนี่ยอย่างเช่น นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบ้านของป้าเอมนะครับ ป้าเอม บ้านของพี่สมิลาคือ ทีมทีมของทีมของพี่น้ำใสนะครับทีมงานพี่น้ำใสนะก็คือทีมงานพลังรักนะครับ นะครับผมก็คือพี่น้ำใสแหละพวกพี่น้ำใสพี่หนิงแล้วก็พี่รักเนี่ยแล้วก็พี่นันอะไรเงี้ยนะครับก็คือพี่นาพี่สมิลาเป็นเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ พี่น้ำใสที่เป็นดูแลอยู่นะครับ รวมถึงที่ผมไปแชร์ตอนที่ช่วงที่ เอ่อพี่น้ำใสร้องเพลงบ้านป้าแหม่มด้วยนะครับ ทีมงานที่พี่น้ำใสไปร้องเพลงบ้านป้าแหม่มนะครับ แล้วก็แชร์กันอีกหลายบ้านนะครับผมแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น แพตตี้นะครับพี่แพตตี้แพตตี้ of Thailand นะครับ หรือคุณแพตตี้แหละครับคือแพตตี้แหละ นะครับผมเขาเขาเรียกผมว่าพี่บูมนะครับคือก็เลยเรียกเรียกชื่อเฉยๆนะครับแพตตี้นะครับแพท นะครับ นะครับประจำหลักหลักก็ได้จะเป็นบ้านพี่สมิลากับบ้านแพตตี้ครับ ที่บ้านบ้านหลักจริงๆคือบ้านแพทนะที่ผมแชร์บ่อยสุดแล้วนะครับ โอเคนะผมอาไปดูที่ช่องผมแล้วกันเนี่ย โอเคเนี่ยผมแชร์บ้านป้าเอมมาแล้วก็บ้านพี่แดงนะพี่แดงเนี่ยคือจริงๆผมก็แบบนานๆนทีนะนานๆจะมาทีไงพี่แดงอ่ะเพราะว่าพี่ป้าเอมเขาเป็นคนแนะนำมาแล้วก็คุณหยานะ คุณหยาเป็นคนแนะนำนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาขอบคุณทุกคนเลยที่ ทุกคำแนะนำของแชร์คลิปไลฟ์สดนะครับ เนี่ยแล้วก็นี่ป้าป้าเอมต่อเลยที่ผม ร้องเพลงแบบ ไม่น่าใช่นะป้าเอมร้องเพลงยาวๆนะ แล้วก็นี่คือแชร์ครั้งแรกของบ้านแพตตี้นะครับหรือแพตตี้แหละสองสัปดาห์นะแล้วตอนช่วงนั้นเนี่ยเขาผ่านเนี่ยเขายังไม่ผ่านกฎครบ สี่พัน ชั่วโมงเลยนะครับ ก็คือตอนนั้นสัก สามพัน กว่าๆได้แล้วมั้ง สามพันหกร้อย หรือ สามพันหกร้อย ชั่วโมงแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะนะครับตอนนั้นอ่ะแพทอ่ะแล้วก็ไลฟ์ยาวเลยนะครับและนี่คือแชร์ครั้งแรกของ พี่พวกพี่พี่น้ำใสนะครับก็ตอนช่วงนั้นเนี่ยคือป้าแหม่มเขาเป็นคลิปสุดท้ายนะที่เขาร้องเพลงที่บ้านป้าแหม่มนะครับ ที่ว่าเก็บชั่วโมงโค้งสุดท้ายของป้าแหม่มพอดีก็กลายเป็นว่าเป็นคลิปสุดท้ายพอดีนะครับ แล้วก็อันนี้คือบ้านคุณแพตตี้นะแพตตี้นะครับบ้านแพทนะครับ แล้วก็สองสองสี่ร้อย sub นะครับผม อันนี้คือยอดวิวเยอะสุดนะครับผมก็วันนั้นผมแชร์บ้าน พี่สมิลาเป็นคลิปที่ยาวที่สุดนะครับไลฟ์สดเยอะสุด ความจริงได้คลิปปกติสิบสี่ชั่วโมงนะครับวันอาทิตย์นะเออวันนั้นคือวันเสาร์นี่หว่า นะครับวันที่แปดอ่ะวันนั้นแพทเขาไม่สบาย วันนั้นจำได้เลยแพตตี้เขางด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 ไลฟ์สดนะครับเพราะว่าเขาไม่สบายนะครับเจ็บคอ นะครับผมก็เลยไปแชร์บ้านที่สมัยหลาแทนนะแต่ผมก็ยกวิวโหเยอะที่สุดเลยเพราะผมแชร์ไปทั้งหมดสิบสี่ชั่วโมงแต่ได้ตัด YouTube เนี่ยมันตัดได้แค่นี้แหละ คือ YouTube มันตัดได้แค่นี้จริงๆนะสิบเอ็ดชั่วโมงเนี่ย มันตัดได้แค่นี้แหละครับห้าสิบ ห้าสิบห้านาทีเนี่ย ตีสักห้าสิบห้านาทีก็ประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็แชร์บ้านเนี่ยยาวเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นจะจำหลักคือพี่สมิลานะ ที่พวกพี่น้ำใสไปช่วยร้องเพลงที่บ้านพี่สมิลานะครับ แล้วก็อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็แชร์ครั้งแรกของบ้านพี่หนุ่มนะครับ พี่หนุ่มจริงๆก็เคยกดติดตามช่องเก่าผมด้วยนะครับพี่หนุ่มอ่ะนะครับผม แชร์อยู่ประมาณหลายสี่หลังครับเออครับผมแล้วก็แชร์ครั้งแรกเมื่อวานนี้ของพี่มานิดนะครับพี่มานิด channel พี่มานิดนี่ก็คือเออแชร์ครั้งแรกก็ลืมแนะนำตัวไปเลยจำได้นะครับโอ้โหโคตรตื่นเต้นเลย จริงๆผมขึ้นอีกหลายบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ต้อมนะครับพี่ต้อมห้าสาม channel นะ ที่ผมไม่ได้แชร์มาหรือว่าจะเป็นบ้านพี่ต้อมนะครับ ที่ลูกโดมเขาไปร้องเพลงนะที่ขาประจำกันเลยเป็นขาประจำร้องเพลงเลย แล้วก็ลูกโดมเนี่ยเป็นขาประจำของ ร้องเพลง ร้องเพลง เอ่อเป็นขาแดนเออใช่ใช่ขาขา อะไรเดี๋ยวแป๊บนึงขอนึกก่อน อ๋อที่พี่รักอเมริกาหรือพี่รักเขาบอกว่า เออลูกโดมมันก็เป็นว่า นักแดนเซอร์แบบไม่แน่ใจเดี๋ยวขอนึกก่อนผมลืมเขาพูดละ อ่าใช่ครับก็คือลูกโดมอะที่พี่รักบอกว่าเป็นหางเครื่องอ่าใช่ครับแล้วตอนที่ผมไม่มีคนหางเครื่องไงก็คือคนเต้นนะก็คือพี่หนิงปกติเป็นพี่รักเป็นใช่ไหมคนหางเครื่องนะครับ โอเคครับอันนี้คือผมแชร์เพราะมาเพราะว่าแชร์คลิปแชร์ไลฟ์เอยแชร์แชร์แชร์ไลฟ์สดไม่ได้นะครับของร้านพี่ต้อมนะ คือเป็นอะไร เขาน่าจะซื้อแบบ ไม่ได้พรีเมียมสุดๆมั้งของพี่ต้อมอ่ะ อาจจะขึ้นได้แค่หกคนมั้งจำกัดเดี๋ยวซักเขาเถอะไม่เป็นไรหรอก อยากแบบแชร์ครั้งแรกเลยป่ะพี่ต้อมเพราะว่าตอนนั้นลูกโดมเขาไปชวนผมร้องเพลงไง นะครับ โอเคครับผม แต่ว่าไลฟ์สดของพี่ต้อมที่ว่าไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียวผมไม่ได้แชร์มานะผมลืมขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปแชร์ก่อนกัน โอเคนะครับผม แล้วก็อีกหลายบ้านเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ผมไปขึ้นเวทีด้วยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทั้ง เอ่อเอ่อน้องนีนะน้องนีน้องนีนะครับขอบคุณ ครัวเฮ็ดบ้านแล้วคือสาวสั้นนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณเอ่อคนรับผมบนเวทีเลยนะกันเออขอบคุณพี่พี่น้ำใสด้วยนะครับ พี่หนิงหรือพี่รักนี่แหละน่าจะเป็นพี่น้ำใสนี่แหละมั้ง ขอบคุณพี่น้ำใสด้วยนะรับผมขึ้นเวทีนะ ทางบ้านป้าแหม่มแล้วก็พี่ เอ่อพี่สมิบ้านที่สมิลานะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกบ้านเลยนะครับพี่พรเนี่ยเจ๊พรออนทัวร์อะไรเนี่ยครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะที่เข้ามาดูเยี่ยมชมไลฟ์สดช่องแชร์ไลฟ์สดบ้านผมนะครับ ทุกคนเลยนะครับทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นน้องนีนะครับน้องนีก็ขาประจำนะที่ขาประจำดูไลฟ์สดของคนลาวนะน้องนีนะครับ เออนะครับผมที่ดูบ่อยสุดแล้วแล้วก็ เอออีกหลายคนเลยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับผม ที่สละอันมีค่าเนี่ยมาเยี่ยมบ้านผมนะครับไปแชร์คลิปไลฟ์สดบ้านผมนะที่ผมไปแชร์คลิปมาหลายๆบ้านนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ นี่คือยอดวิวทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมนับก่อนนะครับสาม เจ็ด สิบเอ็ด สิบสี่ เดี๋ยวตัวก่อนนะเติมนับเป็นหนึ่ง สาม สามใช่ไหม เจ็ด สิบเอ็ดสิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด ใช่ปะเออสามสิบเอ็ดคลิปแล้วนะที่ผมไปแชร์ไลฟ์สดมาเนี่ยนะครับ ที่ผมแชร์มาทั้งหมดเนี่ยสองอาทิตย์กว่าๆสองสัปดาห์กว่าๆนะครับเพราะผมแชร์ตั้งแต่ต้นเดือนละนะครับผม ก็ถือว่าก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูบ้านผมนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับผม ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับแล้วก็ใครที่มาเยี่ยมบ้านผมเนี่ยไม่ว่าคนใหม่ก็ผมจะใส่ประแจให้นะครับ นะครับมีบางคนเขาไม่เอานะประตงประแจดีๆเฉยเลยก็อย่างคุณใจน้อยใช่ปะที่เขาไม่เอาประแจนะคนเดียวในที่เขามาเม้นบอกผมอะ ไม่เอาบอกได้นะเขาเอาประแจบอกผมได้เลย ผมไม่ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วเนาะผม แต่ปกติผมใส่ดีแล้วให้ประแจได้ทุกคนแล้วประจงประแจเนี่ยครับผม ทุกคนจะได้เติมหลังคาเติมเติมหลังคากันนะครับ เติมเติมหลังคากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่เอามาดันเอาบ้านรองกดติดตามช่องผมนะครับ ก็ก็มีนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่คอยให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับ ถึงไม่ว่าจะไลฟ์สดจนไหนจะผมจะแชร์ไลฟ์สดกระทันหันจริงๆนะครับผมขอโทษจริงเพราะว่าหลายหลาย ไลฟ์สดหลายบ้านเนี่ยชนกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่รับผมขึ้นเวทีนะครับ ทั้งเอ่อไม่ได้แชร์คลิปมานะครับที่แชร์คลิปไม่ได้ StreamYard แล้วก็แชร์คลิปได้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณภาพรวมเลยด้วยกันขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมก็เอาใจช่วยกับ เอ่อทุกคนนะครับ ผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนแชร์เป็นเพื่อนเอาใจช่วยไม่ว่าจะเป็นเอ่อพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มเมืองชลนะครับพี่หนุ่ม พี่สมิลานะครับพี่วันนาเอ่ยหรือ พี่พี่เล่นะครับ พี่เล่นะครับผม ชื่อเก่าก็เล่ จี เค นี่แหละนะครับ เล่ตาเดียสตาร์นี่แหละนะครับพี่เล่นี่ก็ เขามาลงบ้านแพทปุ๊บเนี่ยมาให้กำลังใจผมมาโดยตลอดเนาะ ก่อนที่จะไปขึ้นแชร์บ้านพี่แดงเนี่ยก็มีไปแชร์บ้านพระเอมก็มี นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากเลยที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมครับผม ขอบคุณจากใจจริงนะครับผมใส่ประแจให้หมดทุกคนเลยนะครับ ก็ไปมาดูบ้านผมเนี่ยใครที่ว่าเวลาผมไปแชร์คลิปบ้านใครกันแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นบ้านแพทบ้านพี่สมิลา บ้านหลายๆบ้านเลยนะที่ผมไปแชร์คลิปแชร์ไลฟ์สดมานะครับผม ก็ถือว่าผมใส่ประแจให้หมดทุกคนแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่อีกมาให้กำลังใจบ้านผมนะครับ หมายถึงว่าจะมาแบบไม่จบไลฟ์ก็จริงแต่ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ต้องมาให้จบก็ได้มาสักหนึ่งนาทีก็ยังดีครับผม หนึ่งนาทีก็ดีใจแล้วครับ ถือว่า เป็นหนึ่งนาทีที่ภูมิใจสำหรับผมแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกครับเรื่องยอดวิวยอดวิวน้อยยอดวิวเยอะเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ผมมีพี่คิดไว้ทีดีเป็นไอดอลนะครับเพราะว่า ในเรื่องยอดวิวตกเนี่ยยอดวิวน้อยยอดวิวตก ไม่สนใจก็มาจากช่องพี่คิดนี่แหละ วาย ที ดี นี่แหละ นะครับผมก็แรงบันดาลใจจากเขานี่แหละนะครับผม โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ขอครัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับผม